นี่สวัสดีทุกคน นี่ติ๊บอะจะพาไปเชียงใหม่นะ วันนี้ไปขึ้นเครื่องบินนะจองไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วอะก่อนมีโควิดเลยอะ
นี่ หนูกำลังอยู่เครื่องบินแล้ว
เหรออยู่ข้างในแล้วเหรอเดี๋ยวจะไปแล้วนะเชียงใหม่นะ เดี๋ยวเจอกันนะ
เชียงใหม่
นี้เราใช้บริการไทยเคอเรนต์ นี่กำลังรอรับรถอยู่ หลังจากลงที่เชียงใหม่ ลงเครื่องกันแล้วก็หาของกินก่อนเลยนะที่ร้านเฮือนม่วนใจนะครับ นี่เรามากินข้าวซอยไก่แล้วก็ข้าวซอยเนื้อ อิ่มท้องกันแล้วใช่ไหมก็มาต่อกันที่กาแฟหรือว่าใครจะขึ้นไปไหว้ พระที่วัดอุโมงค์ก็ได้นะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันอยู่ใกล้กันมากไม่ไกลนะ อันนี้ก็มาจิบกาแฟก่อนละกันนะครับแล้วก็บรรยากาศร้านเนี่ยเป็นประมาณนี้ครับน้ำสีเขียวบรรยากาศร่มรื่นต้นไม้ใหญ่เยอะแยะเลยนะครับเป็นจุดเช็คอินอีกหนึ่งจุดนะครับสำหรับเชียงใหม่เหมือนกัน สาดลงมาก็สวยนะเนี่ย เดินขึ้นไปลูกพ่อกลัวหัวโขก <laughs> นี่อุโมงค์ก็จะเป็นอย่างนี้ครับโอ้ยสวยอ่ะพอถ่ายลงไปข้างล่างเนี่ยก็จะสวยอีกอย่าง ใช่ไหม นี่ข้างในวัดอุโมงค์ ตอนนี้เรามาที่พักแล้ว อยู่ที่
โอ้สวยมากเลย
พิงดอยหัวลิน นี่รีสอร์ทมันก็จะออกเป็น
น้ำนะคะแต่ว่ายัง
อินเดียโอ้โหเวอร์บางพ่อจะรีวิว นี่ไง มันก็จะเป็นเหมือนแบบออกแนวอินเดียอินเดียนี่ มีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ โอ้ยรีสอร์ทมันสวยมากเลยนะ นี่ถ้าเป็นปกติน่าจะหลายตังค์นะ ตรงนี้เป็นบรรยากาศข้างในห้องน้ำนะครับก็จะมี อ่างอาบน้ำส่วนตัวนิดนึงนะครับแล้วก็ เป็น ที่นอนนะครับประมาณนี้ พักหายเหนื่อยเสร็จแล้วก็มาต่อที่มาชิวดีคาเฟ่นะครับ ร้านกาแฟเนี่ยเป็นมุมถ่ายรูปค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับแล้วก็ถ่ายกัน เพลินเลยทีเดียวล่ะครับ นี่เราจะมาถ่ายรูป ที่มันเป็น เรียกอะไรวะโดมใส นะครับที่เป็นจุดไคลแม็กซ์ของ มาชิวดีคาเฟ่นี่ก็จะมีเจ้าหมีหลายตัวอย่างนี้ เดี๋ยวเรามา ถ่ายรูปกันให้ดู
Ahead, need to leave in no time. Hoping the better version, a fraction of myself.
นี้
Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
นี่เป็นชิปเซตอาหารเช้า
Away, now we are one, and like you.
วันนี้ตอนเช้า เรามาที่นี่เลยก่อนอันดับแรก
เที่ยวดอกไม้ค่ะ
ค่าเข้าก็ปกติทุกส่วนนะครับ50 บาท วันนี้แฉะมากฝนตกก็เลยให้เปลี่ยนบูธก่อน แล้วก็ถึงจะไป ถ่ายรูปได้ กว่าจะได้ถ่าย เพราะว่าพื้นมันแฉะนะนี่เราอยู่ไร่ปลานกเอี้ยงเป็นไร่สีเหลืองสวยมากเลย ทางก็จะเป็นแบบนี้
This is a long road we crave
โอเค เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตรงนี้กัน
Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna
จากทุ่งดอกไม้ก็มาลุยกันต่อที่ ไร่ชาลุงเดช ใกล้เที่ยงพอดีหิว เนาะ นี่มาแล้วยำใบชาทูน่าแล้วก็ไข่เจียว
เอาว่าไปให้หน่อย
บาใบชาทอดกรอบ นี่นะเดี๋ยวเราจะพาเด็กดอยไปเก็บชาก่อน เด็กดอย2 คน
ค่ะ เด็กดอกผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้หญิงนี่ต้องไปแถวๆนี้นี่สวย เด็กดอยเร็วลงมาดีๆนะ จับมือพ่อไหม เข้ามา นี่ <laughs>
Feel adventurous, embrace the pain.
บรรยากาศข้างบนไร่เนี่ยก็จะ ร้อนนิดนึงนะ ถ้าใครวางแผนมาตอนช่วงเช้าหรือช่วงเย็นมานอนพักที่ไร่ชาลุงเดชเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ ว่าเราจะสะดวกแบบไหนนะครับแต่ถ้ามาเหมือนกับตอนเรามาประมาณเที่ยงก็ได้กินข้าวแล้วก็ เดินเล่นถ่ายรูปนิดหน่อยนะครับมันร้อนก็จริงแต่ไม่ร้อนมากเท่าไหร่เนาะอากาศแบบสบายๆอยู่แต่ก็รีบๆถ่ายแล้วกันครับดูแดด นี้เรามาวัดบ้านเดน
มีเสือสิงโตด้วยค่ะ
ใช่ มีสิงโตอะไรเนี่ย แล้วก็มีพญานาคสีม่วง เดี๋ยวเขาไปไหว้พระกัน นี่พวงมาลัยคนละพวงนะ ช่วงเย็นเราก็มากินข้าวที่ร้านกล่องข้าวเมืองนะครับ เป็นอาหารเหนือ รสดั้งเดิมนะครับ ว้าวอาหารมาเยอะเลย อุ้ยปีกไก่ใหญ่มาก
สามปี
โอ้ใหญ่เวอร์ คั่วกบ
คั่วแห้งกบ
คั่วแห้งกบ
ตำกุ้งสด ปลาร้าสูตรทางร้าน
เดี๋ยวรอถ่ายรูปก่อนมาชิมอีกที มันแปลก แปลกจากที่อื่นจริงๆมันได้กลิ่นเครื่องเทศแปลกๆอ่ะ คล้ายๆปลาทูนึ่งอะ
พริกอ่องพริกหนุ่ม
แกง
พริกอ่องพริกหนุ่มมีแกงยอดมะพร้าวอ่อนไก่เมือง
ยอดมะพร้าวอ่อน โอ้เยอะอ่ะ อันนี้ก็ หมดนะครับ เหลืออยู่นิดหน่อยเกียร์ไปห่ออยู่ อร่อยมากจุกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย นี่เช็คบิลไป 659 บาทนะครับ
59
ถูกมากๆเลย
695
<laughs> นี่ต้องห่อกลับบ้าน
กินได้หมดเหลือ
กินไม่หมดเหลือ ช่วงเช้าของก่อนกลับบ้านนี้เรามาไหว้พระเจ้า
พ่อทันใจ
หลวงพ่อทันใจเหรอ
วัดพระธาตุดอยคำ
พระธาตุดอยคำ หอมกลิ่นมะลิอ่ะ ก็จบทริปของ 3 วัน 2 คืนที่เชียงใหม่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ